ตอนที่ สามพันสี่สิบสาม สะกดรอยตาม อะไรน่าสนใจวันเยี่ยนสิบสามสอบถาม ขณะที่สายตาจับจ้องไปที่หญิงสาวที่กอดพิณแล้วเอ่ยชมว่า ดอกไม้ที่หางตาของผู้หญิงคนนั้นกลับเพิ่มเสน่ห์ให้นางได้ไม่น้อยฉลาดไม่เบา เฟิงจิวยิ้มยิ้มเธอไม่ได้พูดอะไรเพียงนั่งดูผู้คนตัดสิน กระทั่งสุดท้ายหญิงสาวที่กอดพิณก็ได้ที่หนึ่งดังคาด แม่นางเจ้าชื่ออะไรหญิงอายุสามสิบปีบนเวทียิ้มถาม พอตอนแข่งขันจำได้แค่หมายเลขไม่ได้จำชื่อ รางวัลของข้าเล่าหญิงสาวไม่ได้บอกชื่อเพียงถามกลับ อยู่ตรงนี้หญิงสาวอายุสามสิบสั่งให้คนยกของรางวัลมาก่อนยิ้มบอกว่า ในนี้มียาบำรุงพลังระดับสาม หนึ่งเม็ดและยาทิพย์หนึ่งต้นรวมถึงเงินหนึ่งพันเหรียญทอง หญิงสาวคนนั้นรับของไปนางก็เก็บของใส่แขนเสื้อแล้วเอ่ยขอบคุณ และเดินกอดพิณลงจากเวทีไปอ้าวแม่นางชื่อของเจ้า แต่กลับเห็นหญิงสาวเดินออกไปจากที่นี่ยังไม่ลังเลแม้แต่น้อย หลายคนส่งองครักษ์สะกดรอยตามอยากรู้ว่าหญิงคนนี้ เป็นลูกสาวของใคร เฟิ่งจิ๋วก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอตบหัวเสือร้ายสองตัวแล้วบอกว่า ไปตามไปดูหน่อย เสือร้ายสองตัวกระโดดออกจากอ้อมแขนของเธอมุดเข้าหายเข้าไปในฝูงคนอย่างรวดเร็ว วันเยี่ยนสิบสามประหลาดใจเจ้าให้พวกมันตามผู้หญิงคนนั้นไปทำไม อย่าบอกนะว่าเจ้าสนใจนางจริงๆ เจ้าเป็นผู้หญิงนะ เฟิงจิ๋วไม่พูดอะไร เธอยังคงนั่งดูเหล่าหญิงสาวบนเวทีแยกย้ายกันไป และฟังเสียงดีดพิณจากหญิงสาวในหอหญิงงาม จากนั้นก็มีคนเข้าไปร่วมสนทนากับหญิงสาวบนเวที บรรยากาศก็ค่อยกลับมาคึกคืนเหมือนเดิมเพียงแต่เธอไม่มีอารมณ์ดูต่อไปแล้ว นี่ก็ดึกแล้วกลับกันเถอะเฟิงจิ๋วว่าก่อนจะลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอก หอหญิงงามแห่งนี้น่าจะเป็นสถานที่เก็บข้อมูลแห่งหนึ่ง พวกเขาให้ผู้หญิงเป็นตัวหลัก เพื่อดึงดูดผู้คนที่โดดเด่นมารวมตัวกันอีกครั้ง ยังตั้งอยู่ทั่วทุกหัวเมืองดูท่ากลุ่มอำนาจนี้ยิ่งใหญ่ไม่เบาเพียงแต่ไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังกลุ่มอำนาจนี้ พอออกจากหอหญิงงามวันนี้สิบสามบิดขี้เกียจบอกว่า ตอนแรกตั้งใจจะจองห้องส่วนตัวเรียกหญิงงามมาปฏิบัติให้ผ่อนคลายสักสองสามคน นึกไม่ถึงสุดท้ายกลับกลายเป็นการประกวดแข่งขันไปเสียได้นำซ้ำชื่อของคนที่สวยที่สุดก็ยังไม่รู้อีกทำไมวันนี้รู้สึกว่าขาดทุน ตลอดทางระหว่างกับลงเตรียมเขาเอาแต่บ่นไม่หยุดเฟิงจิวที่ทนฟังไม่ไหวพูดออกไปตรงๆว่าข้าหาหญิงงามสักสองสามคนมาปฏิบัติท่านคืนนี้ดีหรือไม่ ข้าไม่ได้เป็นคนบ้ากามชอบหญิงงามเสียหน่อยข้าแค่รู้สึกว่าตอนแรกเขายังมีวิธีคิดแก้ตัว แต่พอเห็นเฟิงจิวเหลือบตามองเขาก็เกินคำพูดลงคอไปแม่หนูน้อยคนนี้แค่สายตาก็น่ากลัวแล้ว ไม่รู้ว่าชายคนไหนจะรับนางไว้กันอาวุโสพวกท่านกลับมาแล้วหรือพวกท่านกินข้าวหรือยังค่ายเสี่ยวเออเตรียมอาหารให้หญิงสาวสองคนเห็นพวกเขาก็รีบเข้ามารับหน้า เอาไปส่งที่ห้องเฟิงจิวกล่าวจากนั้นก็เดินขึ้นข้างบนพลางถาม ห้องข้าห้องไหน ห้องด้านซ้ายเจ้าค่ะหญิงสาวตอบก่อนจะพูดกับวันเยี่ยนสิบสามว่า ห้องท่านห้องที่สองเจ้าค่ะ พอทั้งสองเข้าห้องไปหญิงสาวสองคนนั้นมองหน้ากัน ก่อนจะไปสั่งให้เสี่ยวเออยกอาหารไปให้พวกเขาทั้งสองคนที่ห้องจากนั้นไปดูอาการของศิษย์พี่พวกนางในอีกห้องหนึ่งท่ามกลางค่ำคืนเสือร้ายตัวหนึ่งกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างมันมาหยุดตรงหน้าเฟิงจิวนายท่าน พวกเราตามผู้หญิงคนนั้นไปถึงที่แห่งหนึ่งตอนนั้นยังมีคนสะกดรอยตามนางอยู่ ตอนที่ สามพั สี่สิบสี่ ข้าอยากได้ เสือร้ายตนนั้นรายงานก่อนจะพูดต่ออีกว่า แต่คนพวกนั้นถูกผู้หญิงคนนั้นสลัดหลุดแต่นางไม่เห็นข้านะ มันเชิดหน้าและส่ายหางด้วยความย่ามใจ พวกเจ้าสองตัว ตัวหนึ่งให้เฝ้าอยู่ที่นั่น ส่วนเจ้ากลับมารายงานเฟิ่งจิวมองมันอย่างคำๆก่อนจะลูบหัวมันเบาๆ ใช่นายท่าน ผู้หญิงคนนั้นเอาเงินที่ชนะการประกวดไปซื้อยา แล้วก็เอายาที่ชนะการประกวดไปให้คนแก่คนหนึ่งกิน แต่คนแก่คนนั้นกินไออ่อนแอมาก น่าจะใกล้ตายแล้วอีกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นกลับไปลบดอกไม้ที่หางตาทิ้ง จากนั้นก็แต่งตัวเป็นผู้ชาย ไปกันเถอะไปดูกันหน่อยเฟิ่งจิวว่าก่อนจะเปิดประตูเดินจากไป เธอกับเสือร้ายเพิ่งจะออกจากห้องวันเยี่ยนสิบสามก็ตามหลังมาอย่างลับๆล่อๆทันที แต่ทว่ายังเดินได้ไม่ไกลเฟิ่งจิวก็จับได้เสียก่อน เธอชะงักเท้าหันไปมองข้างหลังก่อนบอกว่า จะตามมาก็เร็วหน่อยจะมัวลับๆล่อๆอยู่ข้างหลังทำไม วันเยี่ยนสิบสามมุมปากกระตุกก่อนจะเดินออกจากมุมมืด จับได้ด้วยหรือ ไม่เห็นเงาบนพื้นหรือ เธอเหลือบมองเขาแวบหนึ่งก่อนจะหันไปมองเงาบนพื้น วันเยี่ยนสิบสามหัวเราะแห้งข้าอายุมากแล้ว บางเรื่องก็ไม่เหมือนแต่ก่อนดูสิสะกดรอยตามคนอื่นเขาก็ยังประมาทเช่นนี้ เขาเดินมาหยุดยืนข้างๆเฟิ่งจิว ว่าแต่นี่เจ้าจะไปไหนหรืออย่าบอกนะว่าเจ้าจะไปที่บ้านหญิงงามคนนั้นจริงๆ เฟิ่งจิวไม่พูดอะไรมากเพียงเดินตามเสือร้ายไปข้างหน้า พวกเขาเดินผ่านถนนสายหนึ่งไปทางชุมชนยากจน พอมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ก็กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่อาศัยต้นไม้ใหญ่ซ่อนตัวเพื่อสอดส่องบ้านเก่าๆหลังหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล ท่ามกลางแสงสว่างมนๆชายชุดสีเทากำลังนวดจุดลมปราณให้หญิงชราคนหนึ่ง ตรงหางตาของชายคนนั้นมีแผลเป็นหนึ่งรอย แผลเป็นนั่นได้ทำลายความงดงามของใบหน้าประณีตนั้นอย่างน่าเสียดายแต่ว่าหากมีใครเคยเห็นคนผู้นี้แต่งกายเป็นผู้หญิง คงไม่คิดว่าคนตรงหน้าเป็นคนเดียวกับหญิงงามระดับหนึ่งแน่นอน นางในตอนนี้จากหญิงแต่งกายเป็นชายใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายและเก่าหน้าอกแบนราบ ใบหน้าออกสีเหลืองคล้ำยังมีรอยแผลเป็นนั่นอีก ดูอย่างไรก็มีอะไรสะดุดตาสักนิด เอ๊ะ ที่แท้ตรงนั้นบนใบหน้านางมีแผลเป็นนี่เอง พอดูอย่างนี้ช่างอัปลักษณ์จริงๆ ไม่น่าเล่านางถึงไม่กล้าทิ้งชื่อไว้ วันเยี่ยนสิบสามเอ่ยเดิมทีนึกว่าจะได้เห็นหญิงงามนึกไม่ถึงว่าจะได้เห็นหญิงแต่งกายเป็นผู้ชายอย่างนี้ นึกถึงคำว่าหญิงแต่งกายเป็นชายเขาหัวเราะในลำคอหันไปมองเฟิ่งจิวที่อยู่ด้านหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ฉลาดอยู่บ้างนะ อีกอย่างนางก็ชอบแต่งกายเป็นผู้ชายเหมือนเจ้าด้วย ฉลาดอยู่บ้างหรือ เฟิ่งจิวอยากยิ้มมุมปากก่อนเอ่ยขณะมองหญิงสาวที่กำลังแต่งกายเป็นผู้ชาย ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนด้วยชุดผู้หญิง ใช้ลูกไม้ปกปิดข้อเสียบนใบหน้าเอาชนะรางวัลหญิงงาม ซ้ำยังสามารถสลัดคนที่สะกดรอยตามนางได้อีก คนคนนี้ไม่ได้แค่ฉลาดอยู่บ้างแล้วล่ะ เธอเงียบไปครู่หนึ่งสายตาวเรก่อนพูดอีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะชอบแต่งกายเป็นผู้ชายที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะบางทีไม่อยากสร้างปัญหาเพื่อป้องกันตัวเอง วันเยี่ยนสิบสามมองเธอแวบหนึ่งถามว่าอย่างนั้นเจ้าให้สัตว์เทวะสองตัวนั้นเฝ้านางเกจะทำอะไรข้าอยากได้คนคนนี้เฟิงจิ๋วพูดขึ้นสายตามีประกายบางอย่างพาดผ่านผู้หญิงที่มีความโดดเด่นเหมาะสมที่จะเก็บไว้ข้างตัวที่สุดแล้ว